ไม่เก็บได้อาเมดแต่มีตัวดีเลยแล้วครับอาเมดหาช่องเข้าครับอาเมดล็อกเข้าซ้ายลูกนี้เปิดเข้ามาเสาสองได้โคครับพาตินี่เรียบร้อยครับ โอ้หนึ่งศูนย์ครับนครแม่สอดบุกมันนำพิจิตรยูไนเต็ดครับจากเซนดริกพาตินี่ครับแล้วบอลเนี่ยมาเข้าทางของเซนดริกก็เก็บได้ครับ อาเมดนี่หาช่องเข้าครับ หลบพานุมาตรมาได้แล้วซ้ายเปิดครับไปเสาสองนี่ยืนแล้วขึ้นสูงอิสระ ออกมาที่อิสเรศ อิสเรศให้เข้าในมาพาตินี่อ่าของอารินเซ่พลิกได้อารินเซ่ดึงเข้าขวาไม่มีช่องไหลมาซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้จังหวะนี้เปิดแพ้แล้วทำได้ครับ ไม่รอดครับแม่สอดโดนตีเสมอครับ โอ้โหจากปริญญาขัตติยะครับ ดูจังหวะของอิสเรศครับจอดได้ประตูครับ ให้มาอารินเซ่แล้วคืนกลับมาให้ท่านของปริญญาที่มายืนรอครับบริเวณแถวจุดโทษแล้วครับ ความคล่องตัวอารินเซ่ครับพาบอลหนีแล้วให้ทะลุมาเลยครับ และยิงยิงดีด้วยครับปริญญาเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ สิริภพยืนอยู่กลางประตูหมดสิทธิ์แล้วครับเจอแบบนี้ ยิงย้อนด้วยและยิงดีด้วยครับแล้วก็ผู้ตัดสินณรงค์ศักดิ์
หมดเวลาการแข่งขันนะผลการแข่งขันปรากฏว่า
กับกันครับ เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเก้าสิบนาทีครับ
นายแห่งลุ่มน้ำน่านนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของพิ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอ เอส Play ขอนำคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางครับ เพื่อชมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกครับ BYDDolphinLeague สาม โซนภาคเหนือครับ ระหว่างเจ้าถิ่นเขลางยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเชียงราย ที เอส ซี เอฟ ซี ครับ นะครับให้สัญญาณอารุชาเปิดโค้งมาแล้วอู้ยแล้วเรียบร้อยเลยครับ ปัดลูกนี้ออกมาแล้วมันไม่พ้นนะครับเข้าทางปืนของธนวิทย์คำจ้อยครับทีมเยือนขึ้นนำเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับชาครับ อารุชาเนี่ยเปิดมาแล้วทางด้าน รัฐพลนะครับจะชกบอลออกมาแล้วมันไม่พ้นนะครับ แล้วธนวิทย์ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ครับชกบอลผิดเหลี่ยม ยูริเข้าซ้าย ยังโยกอยู่ยูริคืนมาก็ กิตดา ยกไปลูกนี้เอาบอลลง ลุยเฉียวหยางยิงลูกนี้เซฟไปอีกไอแซคยิงลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เขลางตีเสมอได้แล้วครับโอ้โห นาทีที่เก้าสิบเอ็ดนะครับ พรเทพ ยิงเองครับพรเทพไปติดผู้เดียวกันเองอีกครับพรเทพ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีด หมดเวลาการแข่งขันครับ เขลางไล่ตีเสมอเชียงราย ที เอส ซี เอฟ ซี ไปได้ครับและคู่นี้เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ